เอ้ยมีเขายิงมาพี่ ทางนู้น
Engaging the enemies.
วิ่งตาม ผมมาอยู่
The revived flight will arrive in one minute.
หาปืน พี่พี่ลงมารับตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ตายหมดที่
Enemy down.
ฝั่งนู้นบนเขาหมดที่พี่ก๊อฟ ผมเห็นว่าสเกลหาอะไรอยู่ไม่รู้ เขานู้นหมดแล้ว
Down to the last five teams.
ตรงนี้มีอีก
Enemy at range.
เขาข้างหลังนู้นหมด มีเหรอ
มีมีมี เออแตกไปดิ
โกดังคู่
เฮ้ยเขาโดดลงมาพี่ก๊อฟ
Enemy down.
นี่คุณภาพกัน
Enemy eliminated.
เป็นรู้ดีเกินแล้วนอนหมอบอยู่เฉย
Teammate has been killed.
ผมก็รอหล่อยไปเหลือเกินตัวนี้ อยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเรา
ระวังระวังระวัง
วิ่งเรา
วิ่งนู่นละ
แม่นนักใช่ไหม
เอ
มาแล้วเขาตรงมาว่ะ
อ
เขาจะล็อกเป้าที่ไหนปะ
แตก
โอ้เรียบร้อย
นี่ไงเจอแล้วรอ
Enemy down.
เฮ้ยเพื่อนเขาโดดลงได้
ชาร์จเลย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงพี่
ใช่ใช่
สองตัวสองตัวหน้าบอสด้วย
ย้อนย้อนเวลาย้อนเวลา
ย้อนเวลาย้อนเวลา ย้อนเวลามาหาพี่ก๊อฟมาหาพี่ก๊อฟ
Airdrop has been delivered.
เออ
Cluster strike incoming. Target locked.
บ้านนี้บ้านนี้
อยู่ข้างล่างเนี่ย ตัวหนึ่ง
ในบ้านอยู่ในบ้าน
The revived flight will arrive in one minute.
เข้าบ้านนี้ไปละเข้าบ้านนี้ไปตัวหนึ่ง
ยังไม่ใช่นะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านนี้แหละ
Engaging the enemies.
จอแตกแล้วพี่ไฮ
แตก
เรียบร้อยพี่ผัก
โอ้ย
Only two teams left, getting close to victory.
หมอบหมอบ
Enemy down. Engaging the enemies.
สายยัน
ล่วงหนึ่ง หมดตี้ อยู่ตรงไหนพี่ชั้นล่างชั้นใต้ดินอ่ะ
Cover me.
อัน
พี่เวทเอา
ตายแล้ว
นี้อันนี้
หมด
ไม่เห็นรอย
เออหมด
เอาหมดเลย
เท้าเลย
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
The revived flight will arrive in
รออยู่เนี่ยเหรอรอหลังเนินก็ได้พี่ครับ
มีคน
ไม่มีคนนะไม่มีคน
หมด
Reloading. Cover me.
เออเออหมดหมด
หมด
บนหลังคาอยู่บน
ฮะ
The revived
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมา
หลังคา
flight will arrive in one minute.
ชุบพี่ไฮก่อน
ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหลังมีเหรอ
นี่พี่คานลงมาข้างล่างแล้วน้องพี่
Airdrop has been delivered. Cluster strike incoming. Target locked.
อืมเฉียวไปเฉียวมา
โอ้ย
Enemy down.
มันไหล
เออ
ลงลง
ยังดาวอยู่นะ
เออหัวแตกไปเลย
Reloading.
มึงเข้ามาไม่ดู
ใครอยู่ข้างบนหัว
หมดละ
มีโฮไบด้วย
มาเข้าไปให้หน่อยสิที่มองไม่เห็นเลย ว่าไกลเกิน
มา
Enemy down.
หัวแตกไปดิ
รอช้า
ร้อยเออพี่ยิง
โฮไบอ่ะ
Chip terminal is almost ready.
แตก
วางวงได้ไหมเนี่ย
Half of the teams are eliminated.
อ๋อหมดหมดตี้
หมดเลยหมดเลย
อยู่อะ
ไหนเขาจอดอยู่ตรงไหนโอ้ยวงบีบอ่ะ
จอดอยู่ตรงบ้าน
Enemy down.
โอ้ยตายแน่
หัวแตก
มันต้องแนวเดียวกันประมาณทางนี้พี่
เขาอยู่ตรงสลิง
มันยิง อ๋อมันยิง
Engaging the enemies.
อ๋อ มันยิงข้ามฝั่งไม่ถึงอ่ะมันมองไม่เห็นตัว
เห็นปะอยู่ตรงไหนวะ พี่ผมมอง
Enemy down.
เห็นแต่ยิงไม่โดน
ไม่เห็นอ๋อ
Engaging the enemies.
นั่นไง
ไอ้นี่
Enemy at
คน
มีเปิร์กระยะมา
range.
Drop
เพื่อน
The airdrop is coming.
เนี่ยวิ่งไปวิ่งไปจะไปเก็บเพื่อนสองคน
Enemy eliminated.
เป็นคาร์ดเกาะ
หลังดาวเลย
หัวแตกอีกหัวแตกหนึ่ง
Airdrop has been delivered.
เหมือนเราไปช่วยเขา ยิงว่ะ
The revived flight will arrive.
วับวับ
The revived.
Engaging
แตกไป
สะพานสะพาน
หมดคุณภาพกันพี่
Be careful.
ไอตัวมา
Poltergeist is active.
ไปไหนละ
ทิ้งไม่เห็นน่ะ จุดก็ใกล้ทิ้งนะแต่ทำไมทิ้งไม่เห็น
นุ่นนุ่นอยู่นี่นี่
ตัวที่พยายาม
Enemy is near.
ตัวที่อยู่ใต้เคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วโดดอยู่
โดนโดนก่อแตก
Chip terminal.
ตรงกลางนี่เลย
ก่อแตก
ยังอยู่ที่เดิมพี่หลัง
ตั้งป้อมตั้งป้อม
หมากัดตายซะเออ หมากัดตายตัวละ
ตอนน้องพิงก่อน
ชุบซะเลยชุบซะเลย
ระวังอยู่หลังอยู่หลังรถถังอยู่หลังรถถัง
ถ้าพี่วิ่งขวาเฮ้ยมันวิ่งผ่านมันวิ่งผ่าน
อยู่หลังรถถัง
วิ่งผ่านไปเฉย
Cover me.
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
<laughs>
อีกตัว
บอสบอส
もう捨てました。
<laughs> บอยกำลังปั๊มก่ออยู่บอยกำลังปั๊มก่ออยู่ปั๊มอยู่
<laughs>